กลับเข้ามาอยู่กันต่อนะครับในรายการ M Focus ในช่วงที่ 2 ครับ ช่วงนี้เริ่มต้นที่ความน่ารักของน้องเป่าเป่าครับ ลูกสาวสุดที่รักของสาวกุ๊บกิ๊บและหนุ่มบี้ KPN ครับ หลังจากที่หลายคนนั้นสงสัยเหลือเกินครับ ว่าน้องกุ๊บกิ๊บมีชุดออกงานที่น่ารักหลายชุดเหลือเกิน ไม่รู้ว่าหลังจากชุดที่ไม่ใส่แล้วจะเอาไปทำอะไร วันนี้เรามีคำตอบมาฝากกันครับ ส่วนเรื่องราวที่หลายคนเริ่มสงสัยครับว่าคุณพ่อของน้องเป่าเป่านั้นอย่างหนุ่มบี้ทัศภาคใช่ผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในรายการ The Masked Singer หรือเปล่านั้น วันนี้ครับเราแอบไปกระซิบถามมา จะตอบว่าอย่างไรนั้นไปโฟกัสกันได้เลยครับ เริ่มต้นช่วงนี้ด้วยเรื่องราวของคุณแม่คนเก่งอย่างสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ครับล่าสุดก็ออกมาเปิดเผยเรื่องราวของชุดของน้องเป่าเป่าที่หลายคนนั้นสงสัยเหลือเกินครับว่าน้องเป่าเป่ามีชุดมากมายหลากหลายขนาดนี้ และชุดที่ไม่ใช้จะเอาไปทำอะไรล่ะครับ รวมไปถึงน้องเริ่มเดินได้แบบนี้จะมีงานออกงานอีเวนต์มากมายขนาดไหน และที่สำคัญครับคุณพ่อคนเก่งอย่างหนุ่มบี้ทัศภาคที่หลายคนสงสัยเหลือเกินว่า เป็นผู้เข้ารอบรายการ The Masked Singer 2 ในรอบสุดท้ายใช่หรือไม่ วันนี้มีโอกาสเจอตัวสาวกุ๊บกิ๊บและน้องเป่าเป่าคงต้องไปสอบถามมาฝากคุณผู้ชมหน่อยแล้วล่ะครับ
อย่างนี้เสื้อผ้าที่บ้านไม่เต็มตู้เลยเหรอ
คือจริงๆมีเยอะมีเยอะเพราะว่ามีคนให้มาทั้งตอนวันเกิดเป่าๆด้วย แล้วก็คนนั้นคนนี้ส่งให้มาอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเยอะเราก็พยายามทยอยทยอยใส่ แล้วก็อันไหนที่ไม่ใส่เราก็พยายามคัดคัดเดี๋ยวเราก็ว่าจะเอาไปบริจาคด้วย
เป๋าอะค่ะ ช่วงนี้เทรนด์กระเป๋ากำลังมา
ใช่ไหมคะกระเป๋าใช่ไหมคะลูกชอบไหมคะ ดีไหมคะ ตกใจเสียงผู้ชายของนตินะคะ ใช่นางชอบกระเป๋า
พัฒนาการตอนนี้เดินบ่อยแล้ว เดินเก่งต้องจับกันเหนื่อยทั้งบ้านนะ
ก็เนี่ยถึงได้พยายามจะพักไม่ออกอีเวนต์แล้ว เพราะว่าเราอยากให้เขาได้เดินเล่นได้อะไรพออยู่บนเวทีบางทีเขาก็อยากเดินอยากจะทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบไม่อยากให้เขาได้แบบต้องนั่งอยู่กับที่อะไรเงี้ยตอนก่อนหน้านี้เขานั่งอยู่กับที่ได้ไงตอนนี้เขาอยากเดินแล้วเราก็เลยจะพักพักแป๊บหนึ่งค่ะ
เห็นไอจีบี้มีคนเข้าไปถล่มเรื่อง The Masked Singer
เรื่องอะไรอะ
เรื่องหน้ากากซาลาเปาโดยที่บางคนบอกยังคิดว่าเป็นบี้ไปแล้วแต่ว่าบี้ก็โดนกระหน่ำ
ตรงนี้เรามีความคิดเห็นยังไง
เอาความเห็นเอาจริงๆป่ะไม่ได้ดูเลยอะรายการอะเรายังไม่ได้ดูเลยเราเลี้ยงลูกเราก็หลับไปตอนไหนเราก็ไม่รู้คือเราไม่ได้ดูเลยว่ามีคนไปถล่มบี้หรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราถามเขาว่าเขาเป็นหรือเปล่าเขาก็ยังไม่ยอมบอกเราเหมือนกันไว้รู้แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาด่าก็ได้ใช่ไว้รู้ก่อนถ้าสมมติถอดหน้ากากมาแล้วเป็นก็ค่อยมาด่า
เพิ่งรีบด่า
ตอนนี้อย่าเพิ่งรีบด่าเดี๋ยวเผื่ออาจไม่ใช่แล้วเดี๋ยวแป้ว แบบว่าถ้าใช่เราก็ค่อยมาด่าก็ได้ก็ไม่สายใช่ไหมคะลูกใช่ไหมคะ
ด่าตลอด
เขาปีชงหรือเปล่าก็ไม่รู้เขาต้องปีชงเปล่าแต่จริงๆคิดว่าบ้านเราไม่ซีเรียส จริงๆบ้านเราไม่ซีเรียสแต่ว่าอย่างที่กิ๊บบอกอย่าเพิ่งไปรีบด่าเขาเลยยังไม่รู้เลยว่าใช่เขาหรือเปล่า
เรียกว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวซุปตาเลยก็ว่าได้นะครับ ตั้งแต่น้องเป่าเป่าจนไปถึงคุณพ่อ KPN ที่ตอนนี้เรียกว่าโกอินเตอร์แบบเต็มตัวแล้ว แต่ว่าจะใช่หน้ากากนักร้องที่เข้าสู่ในรอบสุดท้ายในรายการ The Masked Singer 2 ใช่หรือเปล่านั้นก็คงต้องรอลุ้นในรายการแหละครับ เรียกว่าต้องขอยอมใจในความ strong ของคุณแม่ชมพู่อารยา ที่แม้จะท้องแก่ใกล้คลอดในอีกไม่กี่อึดใจ เรียกว่าตอนนี้อายุครรภ์ได้ 31 สัปดาห์แล้ว ก็ยังคงความฟิตออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เรียกว่าตี๋น้อยทั้งสองในท้องโตๆของคุณแม่ชมไม่ได้เป็นอุปสรรคในการออกกำลังกายแต่อย่างใดดูทรงแล้วชมพู่คงจะออกกำลังกายไปจนกว่าคุณหมอจะเรียกเข้าห้องคลอดเลยแหละครับ เอาเป็นว่ารายการ M Focus ของเราต้องขอให้สองตี๋น้อยคลอดง่ายแข็งแรงและปลอดภัยนะครับ อีกราวๆเดือนหนึ่งก็จะได้เห็นหน้ากันแล้ว รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชม ลุกขึ้นมาใส่ใจดูแลสุขภาพอย่างจริงจังในวัย 41 ปีสำหรับแรปเปอร์รุ่นเก่าอย่างโจอี้บอยที่โพสต์คลิปวิดีโอขณะเข้าฟิตเนสออกกำลังกายอย่างตั้งอกตั้งใจ โดยตั้งเป้าหมายจะกำจัดพุงออกไปให้ได้ ถ้าตั้งใจจริงไม่ย่อท้อสักอย่าง บอกได้เลยครับไม่นานเกินฝันได้เห็นซิกแพคของเฮียโจ้กันแน่นอน แต่ที่แฟนคลับต่างเข้ามากรี๊ดกร๊าดวีดวิวไม่ใช่คลิปโชว์พุงแต่อย่างใดแต่เป็นแคปชั่นใต้คลิปที่บอกว่ามีคอนเสิร์ตต้องเล่น มีมอเตอร์ไซค์ต้องแข่ง มีครอบครัวต้องดูแลแฟนก็ยังเล็ก พุงไม่ขอเอาไว้ละกัน ภายนอกดูเป็นนักร้องแมนๆดิบๆแบบนี้ แต่ที่จริงหวานใจอย่างสาวกวางวรรณปิยะทำให้หัวใจเฮียโจอี้บอยนั้นมุ้งมิ้งซะเหลือเกินนะครับ เรียกว่า 2 ปีผ่านไปไวเหมือนฝันสำหรับการจากไปของสิงห์มุสิกพงศ์นักร้องและมือกีตาร์หนุ่มแห่งวง Squid Animal แต่ไม่ว่าวันเวลาจะหมุนไปกี่ปี ทั้งคนในครอบครัวเพื่อนสนิทแฟนคลับ ก็ยังคงจดจำบุคคลอันเป็นที่รักไว้ในหัวใจเสมอเช่นเดียวกับสาวเฟย์พรปวี อดีตสาวคนสนิทของหนุ่มสิงห์ที่แม้จะเดินทางไปเที่ยวทัวร์ยุโรปกับครอบครัวและเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน แต่เมื่อถึงวันที่ 29 กรกฎาคม สาวเฟย์ก็ได้เดินทางไปทำบุญที่วัดพุทธประทีปกรุงลอนดอน พร้อมโพสต์ข้อความถึงหนุ่มสิงห์ว่า "In my heart you hold a place no one else will ever fill" เป็นข้อความจากใจของสาวเฟย์ที่คล้ายจะสื่อว่า แม้ว่าชีวิตจะต้องดำเนินต่อไป แต่พื้นที่ของหนุ่มสิงห์ในหัวใจเธอจะไม่มีใครมาแทนที่ได้อย่างแน่นอน รายการ M Focus ของเราต้องขอรำลึกถึงและร่วมอาลัยการจากไปของสิงห์มุสิกพงศ์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ปิดท้ายช่วงนี้ด้วยเรื่องราวของคุณแม่มือใหม่อย่างสาววิกกี้สุนิสาเจตครับ ล่าสุดก็ได้ออกมาเปิดเผยกับการเลี้ยงลูกในวัย 4 เดือนอย่างน้องตริน กับพัฒนาการล่าสุดของน้องตริน รวมไปถึงความน่ารัก และความเห่อลูกจะมีมากมายขนาดไหนไปฟังจากปากของคุณแม่วิกกี้กันเลยครับ
โชคดีมากเลี้ยงง่ายค่ะเลี้ยงง่ายคือตอนช่วงแรกๆก็คือยอมรับว่าเหนื่อยเพราะว่าเขาตื่นบ่อยแต่จริงๆแล้วมันเหมือนเป็นปกติของเด็กแรกเกิดอะค่ะแต่ตอนนี้เขาเริ่มนอนเยอะขึ้นแล้ว แล้วก็ เลี้ยงง่ายขึ้นเยอะเลยตอนนี้เหมือนเขารู้เรื่องขึ้นนะคะแล้วก็ทุกครั้งที่เขาร้องไห้หรืออะไรคือเราจะค่อนข้างรู้แล้วว่าเขาต้องการอะไรคือก่อนหน้านี้ก็คือเราก็เดาๆเอาว่าเอ๊ะเขาปวดท้องหรือหิวหรือง่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มาตอนนี้24ชั่วโมงให้น้องหมดเลยจริงๆใช่ค่ะแล้วก็เลี้ยงกันเองสลับกันคงไม่เกี่ยวกับการเป็นดารามั้งคิดว่าการที่เลี้ยงลูกไม่ spoil ก็น่าจะอยู่ที่คุณพ่อคุณแม่มากกว่าคิดว่าอยู่ที่ว่าเราเลือกวิธีที่จะเลี้ยงเขาแบบไหนอะค่ะคิดว่ามันก็แล้วแต่คนไปค่ะห่วงว่าเอ๊ะอันนี้เขาได้ไหมคือความที่เป็นลูกคนแรกอะค่ะเราก็จะไม่แน่ใจว่าอันนี้ได้ไหมอันนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะห่วงมากกว่าสลับนะคะเพราะบางทีถ้าบางเรื่องบางคิวจะไม่มีอะค่ะก็จะอยู่ด้วยกันวันไหนที่อยู่ด้วยกันนี่คือกี้สบาย <laughs> พี่ชายจะแบบว่าเหมือนความที่เขาออกไปทำงานข้างนอกบ่อยเขาจะคิดถึงลูกมากอะค่ะกี้ก็เออดีเลยเป็นจังหวะที่เราได้พักละก็ เนี่ยอะอย่างเงี้ยให้พี่ชายเลี้ยงเราก็จะได้แบบว่าทำอย่างอื่นด้วย
อย่างเร็วๆนี้เหมือนจะเป็นวันเกิดพี่ชายหรือเปล่าคะพี่กี้
ใช่เร็วๆนี้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จะมีโอกาสเติมความหวานกันมากขึ้นสำหรับคุณพ่อคุณแม่
จริงๆเพิ่งถามเขาเลยนะว่าอยากจะสวีทกันไหมสองคนเพราะว่า <laughs> เขาทำงานเยอะแล้วส่วนมากเวลาเป็นการ plan อะไรเงี้ยกี้จะเป็นคน plan นะคะกี้ว่าอยากจะสวีทกันไหมหรือว่าอยากจะสวีทแบบมีลูกด้วยเขาก็แบบอุ้ยแต่เขาถ่ายละคร วันเกิดเขาพอดีกี้ก็เลยโอเคเดี๋ยวอาจจะเลื่อนเป็นอีกวันหนึ่ง
เรียกว่าน้องตรินในวัย 4 เดือนยังน่ารักขนาดนี้ทำให้คุณพ่อคุณแม่อย่างสาววิกกี้และพี่ชายชาตโยดม เรียกว่าต้องรีบกลับบ้านมาเอาอกเอาใจดูแลกันเป็นอย่างดีเลยแหละครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆนะครับน้องตรินในวัย 4 เดือนยังน่ารักขนาดนี้ในโอกาสข้างหน้านั้นโตขึ้นมาจะเป็นซุปตาร์หรือเปล่านั้นก็คงต้องรอลุ้นกันแหละครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วในรายการ M Focus ของเราครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามอัปเดตเรื่องราวในวงการบันเทิงไทยได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ผ่านทางช่อง M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด 24 ชั่วโมงครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว ผมและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ